สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูเอนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ วันนี้จะมาทบทวนในเรื่องของแรงแม่เหล็กนะคะเด็กๆอ่าเหมือนเดิมค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะ กดไปที่กล่องข้อความนะคะ แล้วก็พิมพ์ชื่อตัวเองค่ะอ่านะคะ พิมพ์ชื่อตัวเองลงไป ชื่อนามสกุลชั้นเลขที่นะคะ ชื่อนามสกุลชั้นเลขที่อ่าครูเอจะสมมุติชื่อขึ้นมานะคะอ่า เด็กหญิง ละลิสา มนู บาลอ่านะคะ ชั้นป สามทับหนึ่ง สมมตินะคะ เลขที่สองอ่าเมื่อวันจันทร์เราใส่เลขที่หนึ่งไปแล้ว ขอเป็นเลขที่สองบ้างแล้วกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เมื่อเราแสดงตัวตนของเราเรียบร้อยในขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูที่คำชี้แจงหรือคำสั่งนั่นเองนะคะอ่าดูให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกหน้าข้อที่ถูกต้องอ่าเป็นคำสั่งคล้ายๆกับในวันจันทร์นะคะอ่าเราดูนะคะอ่าเราอ่านดีๆนะคะ จะมีข้อความให้นักเรียนทั้งหมดเนี่ยจะเยอะกว่าวันจันทร์หน่อยก็คือมีทั้งหมดสิบสองข้อนะคะ แล้วให้นักเรียนอ่านข้อความให้ละเอียดนะคะ แล้วก็บอกให้ได้ว่าถูกหรือผิดนะคะ แต่คุณครูเอให้ติ๊กแค่เครื่องหมายถูกเท่านั้น เหมือนกับวันจันทร์ที่ผ่านมานะ คล้ายๆกันนะคะ ติ๊กแค่เครื่องหมายถูกเท่านั้นเท่านั้นนะคะเด็กๆอ่าเอามาลองนะคะอ่าถ้าข้อไหนนะคะ ผิดไม่ต้องติ๊กนะคะเด็กๆ ข้อไหนที่เป็นข้อความที่ผิดเราไม่ต้องติ๊กนะคะ ที่กล่องนั้นนะ ไม่ต้องติ๊กที่กล่องนั้นนะคะอ่าทีนี้ใบงานนี้ครูเอจะไม่ทำให้ดูนะคะ ครูเอจะไม่ทำให้ดูให้นักเรียนทำเองนะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนักเรียนก็ไปที่ขั้นตอนเหมือนเดิม ก็คือไปลองเช็คดูนะคะ อยากรู้ว่าได้คะแนนเท่าไหร่ไปเช็คดูนะคะ ว่าเราได้คะแนนเท่าไหร่เหมือนเดิมที่เราเคยทำมานะคะ แล้วก็ส่งงานเข้าไปที่อัลบั้มวิทยาศาสตร์ของครูเอได้เลยนะคะอ่าหวังว่านักเรียนจะทำได้เต็มสิบนะคะ แล้วก็อ่าส่งพร้อมเพรียงกันนะคะ ทั้งหมดหกห้องนะคะเด็กๆนะอ่านะคะ วันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะ มาเจอกับครูเอใหม่ในในอ่าเรื่องของการทบทวนก่อนที่เราจะทำการสอบเก็บคะแนนกันนะคะเด็กๆ วันนี้ก็ ไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย